ก็เสียง กรี๊ดจากแฟนๆทุกคนนะครับ น่ารักจริงไหนวันนี้ใครมาจากต่างจังหวัดบ้าง โอ้ สุพรรณนี่ป่ะสุพรรณนี่ป่ะ คนสุพรรณครับ ผมคนสุพรรณนะ ก็เป็นคนสุพรรณนะอ่าบ้านเดียวกัน นะครับผมก็สวัสดีแฟนๆจากต่างจังหวัดด้วยนะครับวันนี้ก็ มีหลายจังหวัดเลยที่ มาอยู่ณที่นี้สนามหลวงแห่งนี้แล้วก็จะบอกว่าพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะเป็นวันที่เราได้มีโอกาสมาทำสิ่งดีร่วมกันแล้วก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะฮะของดีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมารวมกันที่นี่และผมเชื่อว่าทุกคนคงได้ ซึมซับแล้วก็มีนิทรรศการต่างๆที่ให้ทุกคนได้รู้ถึงความเป็นมาของกรุงรัตนโกสินทร์มากขึ้นด้วยนะครับผมเอาละฮะ มีหนึ่งเพลงครับเป็นเพลงที่ผมอยากจะนำเสนอมากๆเลยนะครับผมเป็นเพลงของผมเองครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ตอนนี้เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมเองชื่อเพลงว่ากาลเวลานะครับผมซึ่งต้องบอกว่า ดีใจมากๆตอนนี้ติดชาร์ตอันดับหนึ่งทั่วประเทศแล้วเย้ นะครับแล้วก็ความหมายดีมากๆนะพูดถึงเรื่องราวของวันเก่าๆนะฮะอย่างหลายคนที่เป็นแฟนหลายคนที่อยากรู้สึกว่าลองกลับไปคิดถึงวันเก่าๆลองกลับไปคิดถึงหลายคนอาจจะอายุเยอะมากแล้วนะแต่เราลองกลับไปคิดถึงวัยเด็กๆของเราเราก็สามารถมีความสุขได้เหมือนกับเพลงเพลงนี้ลองฟังกันดูครับผมกาลเวลาครับ
เธอยังจำวันเหล่านั้นได้หรือเปล่า วันที่เราร้องเพลงด้วยกัน เธอยังจำเพลงเพลงนั้นได้หรือไม่ เพลงที่ผูกใจเราไว้ แต่วันเวลา อาจทำให้เราเหินห่างอาจลืมมันไปในบางครั้ง แต่กาลเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่างยังแค่ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ
Yeah.
ฉันยังจำวันเหล่านั้นได้ดี จำเพลงที่เราร้องด้วยกัน ไม่ว่าเดือนปีกี่หนาวพัดผ่าน ฉันยังคงเก็บมันไว้ แต่บางเวลา อาจมีที่เราต้องเหินห่างอาจลืมมันไปในบางครั้ง แต่กาลเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่างยิ่งแพ้ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ ขอเสียงคนน่ารักอีกสักครั้งได้ไหมครับผม อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ทุกที่ที่เธอเหงาทุกที่ที่เธอเหงา จะมีฉันห่วงอยู่ตรงนี้ ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้เธอมีฉันอยู่ เสมอ เธอมีฉันอยู่เสมอ ขอบคุณมากครับผม